ข้อ5สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา กรรมข้อนี้ถ้าเกิดในอดีตชาติส่งผลให้เจ้าเกิดชาตินี้เขาเรียกว่าพวกเจ้าเกิดมาพร้อมโรค ต้องมีแต่ยากิน โรคร้ายแรงเป็นเอดส์ น้ำเหลืองน้ำหนองต่อมไร้ท่อ เส้นเลือดในสมองตีบอักเสบแตกขาดตีบตันเป็นโรคน้ำเหลืองน้ำหนองมะเร็ง ภูมิแพ้ตัวเอง ที่รักษาไม่ได้รักษาไม่ขาด ต้องกินยาทั้งชาติตลอดชีวิต หนักๆนี่ เขาเรียกว่ากรรมตั้งแต่อดีตชาติ 2ถ้าชาตินี้เจ้าสร้างด้วยเรื่องของสุราเมรยมัชฌปมา ประกอบไปด้วย เจ้าของโรงสุรา และผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายค้า เครื่องอุปโภคปลอม บริโภคปลอม สารยาฆ่าแมลงทั้งหลาย และ เครื่องสำอางปลอมทั้ง ชาติที่แล้วก็จะส่งผลให้ชาตินี้เป็นที่ปู่บอก แต่ถ้าสร้างในชาตินี้กรรมข้อนี้จะทำให้เป็นมะเร็ง เป็นโรคร้ายเป็นโรคเอดส์ เป็นโรคที่รักษาไม่ได้กินแต่ยา และสุดท้ายต้องนอนเป็นนิทราเป็นผักเป็นปลาไร้คนดูแล กว่าจะสูญเสียชีวิตต้องได้รับทุกขเวทนาในการเข้าโรงพยาบาลบ่อยครั้งและนอนเป็นผักเป็นปลาให้เขาทิ่มให้เขาแทงใช้สายระยงระยาง น่าอนาถ ต้องสุดๆนะแล้วไม่ให้เสียชีวิตง่ายด้วยต้องรับทุกขเวทนาในระบบของการเข้าโรงพยาบาลเป็นที่สุด กรรมข้อนี้หนักๆเลยตกนรกแดนไหน เปรตอสุรกายและ สัตว์นรก ถ้าเป็นผู้ค้า ยาเสพติดหนักๆมีโอกาสเข้าสู่แดนพิเศษ ก็คือนรกแดนพิเศษคือโลกันตนรกจะต้องอุบัติพระพุทธเจ้าถึงขั้น3พระองค์ก่อนพวกเจ้าถึงมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเกิด ไม่ยากหรือยากเนี่ย